สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปติดตามกิจกรรมนะคะ เนื่องในวันธรรมสวนะ แรม สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งเด็กๆโรงเรียนวัดแช่มอุทิศนะคะ ก็ไปร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วย ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันพระหรือวันธรรมสวนะ ถือเป็นวันหลักแห่งการทำความดี โดยพระพุทธเจ้าได้ทรงอนุญาตให้ชาวพุทธมีโอกาสทำความดีต่างๆ ได้แก่ การทำบุญตักบาตร การให้ทาน การฟังธรรมเทศนา เพื่อชำระล้างจิตใจให้สะอาดสงบและร่มเย็น ในวันพระชวนชาวพุทธหยุดพินิจ ชำระจิตกายใจให้ผ่องสี ร่วมสืบศาสตร์ศาสนาประเพณี ทำความดีเข้าวัดปฏิบัติธรรม ร่วมตักบาตรทำบุญเกื้อกูลสงฆ์ เพื่อจรรโลงคงไว้ได้อุปถัมภ์ เป็นการสืบศาสนาคงพระธรรม น้อมแนะนำชี้ทางสร้างความดี รักษาศีลกายวาจาอย่าประมาท ใช้โอกาสวันพระอย่าผละหนี ภาวนาสมาธิให้พอดี ด้วยวันนี้เป็นวันพระอย่าละเลย
ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เด็กๆได้ตักบาตรนะคะ แล้วก็ได้รักษาศีลห้ารวมไปถึงได้ฟังธรรมเทศนาจากเจ้าอาวาสวัดแช่มอุทิศด้วยค่ะ วันนี้เราอิ่มบุญอิ่มใจนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นโปรดติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย